แหล่งรวมเรื่องราวนักฟุตบอลทั่วโลกจัดเต็มทุกลีก พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลิกาลีกสเปน เกาโชเซเรียอาอิตาลี ลิกเอิงฝรั่งเศส และบุนเดสลีกาเยอรมัน เจาะลึกทุกเรื่องราวลูกหนังทั่วโลก insight ทุกลีก ลึกเข้าถึงทุก story เสริมสร้างแรงบันดาลใจ สนับสนุนโดย ไอ โก แปดแปด วิน ดอท คอม ฝากถอนทันใจการเงินมั่นคง พร้อมดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอดไปได้เลยที่ ไลน์ แอด ไอ โก แปดแปด วิน วี สอง ส่องไกลสตอรี่ขอนำเสนอเรื่องราวของเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียจากแข้งสำรองสู่ดาวยิงกู้วิกฤตอาร์เซนอล และตอนนี้เขากำลังจะกลายเป็นคู่ที่ลุ้นแชมป์นะครับ อย่าลืม ติดตามส่องไกลสตอรี่ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับส่องไกลสตอรี่กันเหมือนเช่นเคยนะครับ ท่านใดแวะเวียนมาครั้งแรกจัดไป Subscribe จัดไปกระดิ่ง ท่านใดเป็นแฟนคลับอยู่แล้วฝากติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งครั้ง จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ชั่วโมงนี้อาร์เซนอลอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบเต็มตัว นำอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงต่อเนื่องตั้งแต่ช่วง Boxing Day ที่ผ่านมา แม้ว่าตำแหน่งศูนย์หน้าจะขาดแคลนหลังจาก gabriel jesus นั้นบาดเจ็บ ตั้งแต่ศึกฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์และไม่ได้ลงสนามมาเดือนนี้เข้าเดือนที่สองแล้ว แต่อย่างไรก็ดีนั้นตัวตายตัวแทนของ gabriel jesus นั้นยังมี eddie nketiah ดาวยิงตัวสำรองที่ก้าวขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของทีม และที่สำคัญนั้นเขาสามารถฝากความหวังไว้ได้หลังจากที่ประเดิมด้วยการยิงประตูให้อาร์เซนอลในเกมชนะเวสต์แฮม สาม ประตูต่อหนึ่งในเกม Boxing Day และหลังจากนั้นมาเขาก็ลงสนามอย่างต่อเนื่องให้กับทีมจนสโมสรนั้นแทบจะไม่มองหาศูนย์หน้าคนใหม่เสริมเข้ามาในช่วงตลาดซื้อขายมกราคม ในเกมดังกล่าวที่เวสต์แฮมนั้นโดนอาร์เซนอลยิงไปถึงสามลูก eddie nketiah เล่นได้อย่างโดดเด่นและเขาสามารถทำประตูปิดกล่องได้ในนาทีที่ หกสิบเก้า ทำให้ทีมเก็บสามแต้มและยังคงอยู่จ่าฝูงตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้ หลังจากจบเกมมิเกลอาร์เตต้าซึ่งเป็นผู้จัดการทีมเอ่ยชม eddie nketiah เป็นอย่างมาก ลูกนั้นมันยอดเยี่ยมมากเลยครับ มันเป็นประตูที่ที่มันมันน่าทึ่งมาก ฟอร์มภาพรวมก็น่าทึ่ง เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเข้าใจวิธีการกดดันคู่แข่ง มีความกระตือรือร้น เขามีแนวทางการเล่นที่ โต้กลับได้ดีมาก การวางพื้นที่การยืนเพื่อเปิดพื้นที่ตัวเองนั้นถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ และก็เขามีความนิ่งด้วย เขาสามารถที่จะลงเล่นท่ามกลางความกดดันได้ดี ถือว่าเป็นการที่ดีมากที่อาร์เซนอลได้ผู้เล่นรายนี้มาร่วมทีม แถมเป็นผู้เล่นที่มีความอดทนด้วย ก็เขาเขาเป็นคนที่ Fox in the box นะ เขาเป็นคนที่เล่นในกรอบเขตโทษได้ดีด้วย ก็ดูแล้วเขาเองเป็น เป็นคนสำคัญเลยทำให้อาร์เซนอลเก็บแต้มได้ช่วง Boxing Day แล้วก็ต่อยอดจนถึงวันนี้ หากพูดชื่อของ เอ็นเคเทีย นั้นก่อนหน้านี้เขาเหมือนเป็นส่วนเกินของทีมมาโดยตลอด เขาเติบโตมากับอะคาเดมี่ของสโมสร และขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ในปี สองพันสิบเจ็ด ในช่วง สอง ปีแรกของเขา เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย แทบจะไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยแม้ตั้งแต่เกมเดียว ต้องบอกว่า สอง ปีรวมกันนั้น เขามีจำนวน match play เพียงแค่ แปด เกมเท่านั้น หลังจากนั้นในอนาคตของเจ้าตัวก็เริ่มที่จะมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้น กลายเป็นแข้งส่วนเกินอย่างเต็มตัว สุดท้ายในปี สองพันสิบเก้า เขาถูกปล่อยตัวให้ไปร่วมทีม ลีดส์ ยูไนเต็ด ในสัญญายืมตัวไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติม และผลงานเขาก็เริ่มโดดเด่นขึ้น สิบเจ็ด เกม สาม ประตูในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ และสุดท้ายเขาก็กลับมาอาร์เซนอลอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบ แล้วพอกลับมาในยุคใหม่ของมิเกลอาร์เตต้านั้นเขาได้โอกาสลงสนามมากขึ้น มีโอกาสเฉิดฉายในยุคของกุนซือชาวสเปนรายนี้ และตัวเขาเองก็ต้องการที่จะยื่นสัญญาใหม่ให้กับ เอ็นเคเทีย แม้ว่า เอ็นเคเทีย นั้นจะบอกปัดบอกปฏิเสธมาถึง สอง ครั้ง สอง ครา จนกระทั่งในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง อาร์เซนอลประกาศต่อสัญญาใหม่กับ เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ออกไประยะยาวถึง ห้า ปีด้วยกัน หรือจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมกับนักเตะจะเปลี่ยนจากเสื้อหมายเลข สามสิบ มาใส่เสื้อหมายเลข สิบสี่ ด้วย ทำให้เขาจะได้สวมเสื้อหมายเลขเดียวกับตำนานของทีมอย่างเธียรี่ อองรี และสุดท้ายเขาก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเสื้อหมายเลขนี้เหมาะสมกับเขาด้วยการช่วยทีมทำประตูเป็นกอบเป็นกำและยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ไม่แน่เหมือนกันว่าเขาอาจจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการชูถ้วยพรีเมียร์ลีกในรอบหลายปีของอาร์เซนอลก็เป็นไปได้ งานนี้จับตาดูมองเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียไว้เป็นอย่างดี อาจจะยึดตำแหน่งตัวจริงจาก gabriel jesus ไปเลยก็ได้ นี่คือส่องไกลสตอรี่กับ เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ติดตามกันได้กับส่องไกลสตอรี่ทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเวลาฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันเหมือนเดิม มิตรรักแฟนเพลงช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมงานกันหน่อยนะครับ ส่วนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจบ้าง รอดูได้เลย